การทอดมันให้มีกลิ่นหอม กรอบนอกนุ่มใน และไม่อมน้ำมันนะครับทำง่ายๆดังนี้นะครับ เมื่อเห็นว่ามันสุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ใบเตยลงไป หลังจากนั้นก็ปิดฝาอบไว้นะครับ ประมาณ 30 วินาที อบไว้สักครู่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ 30 วินาที กลิ่นจะหอมมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเร่งไฟนะครับ เร่งความร้อน เร่งไฟประมาณสัก 10 วินาที 20 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราหรี่ไฟแล้วก็ยกขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ มันทอดของเราก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับ ไม่อมน้ำมันแล้วก็มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมาก